ก็คือตีนตีนมันสิมีแต่สองดิ้วพี่น้อง ตีนมันจะมีแต่สองเอ้ยสองเออแม่นได้เนี่ยตีนมีสองอันเนี่ยจึงเบิ่งแม่ตีนมันเนาะตีนมันจะมีแต่สองดิ้วมันบ่คือมันบ่มีขานั่นหรอไปเบิ่งนั่นนี่ก็ได้ สวัสดีพี่น้องบอกไปโมสสุภุสุคนมื้อนี้บอกกะสิพาทุกคนไปเบิ่งนกกระจอกมื้อนี้สิไปจับนกกระจอกให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยสิพาทุกคนไปเบิ่งนกกระจอกอืมตอนนี้กำลังไปเอ้
นกกระจอกหยัง
นกกระจอกเทศเพิ่นว่าข้อยกาไปเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งอันนี้ก็ไปอีกเทื่อที่สอง
อีกปกตินี่นกกระจอกเทศนี่เราได้นบบ่
ฮะ
เราได้นบบ่
นกคือหยัง
เราได้นบประนมมือหั้นนะเราได้นบบ่นกกระจอกเทศ
เอ้า คือว่าซั่น
เอานกกระจอกเทศปกติพา
เออ ลิ้นมุกอีกแล้วเว้ยตึ๊ดบ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้มุกโอ้ยมื้อหน้าเว้ากันก่อนเจอกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางพี่น้อง นี่ทางเข้าไปเบิ่งบ่ฮู้ว่าผู้เจ้าเขาเจ้าสิให้ให้ถ่ายหรือบ่ก็บ่ว่าสิให้เนาะถ่ายเนาะ
นั่นแหละแถมบ่จักของ
อืมแบบสไลด์ก็บ่มีผู้เจ้าอันอยู่หั้นนะ
กระจอกเทศ
นี่หนทางหนทางโอ้ย
ขณะนี้รถสีขาวกับรถสีดำกำลังจะปะทะกันนะขณะนี้
อย่าว่าจั่งซั้นเด้อคอก็บ่เบิ่ง
ซึ่ง เขาก็ได้ ปะทะกันเรียบร้อยแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็ไปคนละที่คนละทาง ไม่เผชิญหน้ากัน เพราะเผชิญหน้ากันมันจะเกิดเป็นอุบัติเหตุ
อ๋อนี่แถวนี้พี่น้องมันจะมีแต่คลองน้ำเนาะคือเป็นคลองน้ำมันจะเอ้า
คลองน้ำไสคือบ่มีน้ำ
คลองที่เขาจะเอาไว้ปล่อยน้ำอะนะ
อีหลีติ
แม่น <laughs> บ้านข้อยบ่มีคลองเด้บ้านข้อย
ปกติคลองนี่มันโดนบ่
<laughs> นี่ลิ้นหมูอีกแล้วพี่น้องอ้ายใส่ได้ใส่ได้เออ
มือมันออกแค่นี้บ่
บ่ผู้มาไหลมาแต่ทุ่งนาอ้อย
เปิดประตูเข้าสู่
นี่
แดนมหัศจรรย์
เราก็มาฮอดอันนี้เนาะมันจะตอนนี้ก็เราฮอดฟาร์มนกกระจอกเทศแล้ว ตัวบักใหญ่เลยอ๋อตัวฝุ่นพี่น้องเอ้ยฝุ่นแต่ก็มันสิตอดแล้วจุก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 เฮ้ยมันสิไหลแล้วบัดนี้อ๋อมันสิซับบ่จัก ทุกคนเห็นบ่ในหนังอะเด้ตีนมันบักใหญ่เดี๋ยวสิเปิงปิ้นให้เบิ่งคักๆเลยทุกคนเด้ออ้อมีสี่โตวนี่ เฉพาะขนมันนะใหญ่คักอะลีอ้านกกระจอก ช่วยเราด้วย ลงมาซอยข่อยแหน่พี่น้องนกกระจอกไหลเลยนี่เมื่อกี้เฮาอยู่นี่แล้วมาจากอันนะเฮานี่พี่น้องมันมาแล้ว ระวังนะครับทุกคน มันจะตอดแล้วนะครับโอ้ยอัน บัดผู้เจ้าเขาเข้าไปเกลือมันบ่ได้เฮ็ดหยังบ่เนาะไอ้หยังมาในคอมันน่ะเอ้า มาแล้ว มาแล้วอ๋อจับมือหน่อย Shake hand อ่าเสียงมันกรึบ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 เฮาว่าตัวผู้กับตัวแม่บ่เจ้าว่า
บ่รู้
มีผู้มีแม่นำเด้เนาะนี่ตามันทุกคน อย่าตอด มันหู้เนาะ มันหู้เด้
อ้าขามันน่ะก็สิกินแซ่บเลย <laughs>
<laughs> นี่นี่ทุกคนเบิ่งขานะขาบักใหญ่เลยนี่เฉพาะตีนน่ะกับปะทิโตเหยียบเฮาก็ได้เออแบบนี้แล้วในหนังอิหยังตัวเพิ่นไปเอาไข่มันแล้วมันไหลเด้อิหยังในคอมันแดงๆเจ้านี่อ๋อโอกเอโอกโอกจำให้นี่จับปีนใส่เฮานี่นี่พี่น้องข้อยสิพามานกกระจอกนี่เดี๋ยวแชมันมันสิไหลบ่เด้อช่วยหนูด้วยเออคักเลยบ้านข้อยเอิ้นอันนี้บ่ได้แม่นอันนี้ฮะบ้านข้อยเอิ้นนกหยักอ๋อก็คือตีนตีนมันสิมีแต่สองดิ้วพี่น้อง ตีนมันจะมีแต่สองเอ้ยสองเออแม่นได้เนี่ยตีนมีสองอันเนี่ยจึงเบิ่งแม่ตีนมันนี่เนาะตีนมันจะมีแต่สองดิ้วมันบ่คือมันบ่มีขาฮะพี่น้องหลังจากที่พามาเบิ่งอ่าแต่เบิ่งนกกระจอกเทศอิหยังแหละเมื่อยพี่น้องมันไหลพอตะปบจนอันคิดแต่คิดแตนปบกันมันมันมันบ่ค้างเนาะน้ำคลองเนาะเฮาว่าออกทางภูมิมันสิบ่ซอดนะบ่
ถ้าใช้
ซอดบนเฮาโง่หั่นเด้บ่ซอดบ่
บ่รู้
บนเฮาโค้งหั่นเด้ เมื่อยพี่น้องหลังจากที่มาเบิ่งนกแล้วเออรู้สึกว่าดูดีนะเบิ่งในกล่อง ไม่ใช่ทางไปวัดนะไกลเลย
ก็ได้อัดได้คติธรรมคำสอนหลายเติบ
อืม
หลังจากที่ไปเห็นนกกระจอกเทศ
แม่ <laughs> ที่แท้มันบ่ได้เทศนกกระจอกนะพี่น้องโอ้ยที่จริงเขาก็คิดว่าเวลามันไปแล้วมันจะเทศเนาะอืมแต่สุดท้ายก็คือไปแล้วก็เฮาก็บ่ได้นกบ่ได้หยังหั้นนะแสดงว่าบ่ได้เทศเอาคือบ่คือบ่นะวะ
ฮอดบ่ปากก็ฮอดบ่บอกจักจะบ่เทศแล้ว
อืม เสียหมด อ๋ออีช่างอะไรทุกคนพุ่นพี่น้องพุ่น
คือหยัง
บ่ถ่วงบ่ซื่อ
รีสอร์ท
รีสอร์ทแต่เราจะบ่บอกชื่อนะเพราะว่าเราไม่ได้ค่ามาวันนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวพี่น้องบาย
เมื่อยเลยบัดนี้นะเมื่อยนกกระจอกไหลเลยหัวหน้าขอบคุณหัวหน้าหลายๆที่พามาเบิ่งที่จริงเพิ่นก็พามาเบิ่งสองเทื่อนี้แล้วแต่ว่าเทื่อก่อนนำบ่ได้อันนั้นแล้วสิข้ามไปเลยติไปข้ามพุ่นนะ
คำใส่
ข้ามพุ่นนะข้ามมีเฮาย้าน
ตามใจเธอล่ะ
<laughs> บ่อันเฮาเฮาย้านนะครับ
อย่างนี้
<laughs> เอ้าว่าสิปิดกล้องแล้วยังบ่ปิดจักเทื่ออยู่
แล้วจบแล้วจบแล้วจบ
พี่น้องพ่นอีช่างล่ะพ่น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 โอ้ตอคันอยู่บ้านเฮานี่อันตอนยังน้อยอันเข้าไปจกดินจกน้องตามบ้านนี่อ้าบ่ได้กินข้าวมันมืดแล้วกันเข้าบ่แล้วนั่งเฝ้าอยู่รถจกอยู่หั่นเอ้เอาเลยเฮาว่าสิจบคลิปยังบ่จบจักเทื่ออยู่
แล้วแต่เธอ
เอาต่อต่อไปอ๋อนี่บริษัทอ่ะเนาะ
เมืองวังพัฒนาจำกัด
อืมบ่
โอ้มื้อนี้เลขออกออกหยังน้อ
เด็กเล็กนกเลยเอาไปเอานกเด้
นกหยังล่ะ
มีหลายนกบ่นกใหญ่เป็นนกอินทรี <laughs> บอกเลขพี่น้องนกอินทรีสิออกมาโอ้ยเออเลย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 อืมวันนี้พอเลยเนาะพี่น้องเนาะบอกลายใหญ่ฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบาย